ที่เห็นอยู่นี้นะครับนี่เป็นอวนนะครับ ความยาว 1 หมอนครึ่งนะครับสองหัวนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแยกให้ดูนะครับ อันนี้นะครับหนึ่งหัวนะครับ ก็คือนะครับหนึ่งหมอนนะครับกับอีกครึ่งหมอนนะครับ เข้ากันเป็นหัวเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่ความยาวนะครับประมาณ 150 เมตรนะครับ ลึกในแนวดิ่งนะครับ ตั้งแต่ทุ่นนะครับถึงตะกั่วนะครับ ประมาณ2เมตร25นะครับนี่นะ นี่เนื้ออวนตราเรือใบทองนะครับ เชือกคร่าวนะครับ หนา3มิลครึ่งนะครับนี่ตะกั่ว3กิโลนะครับนะต่อ 150 เมตรนะครับ แล้วก็ 50 1เอ้ย2กิโลเอ้ย3กิโลต่อ 150 เมตรนะครับ แล้วก็ 2กิโล ต่อ 100 เมตรนะครับนี่หัวนี้ 150 เมตรนะครับถือว่าอวนเข็นนะครับ1หมอนครึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับว่าง อยู่ 2 หัวนะครับนี่นะครับพร้อมส่งทันทีนะครับ ไม่ลีลาส่งทันทีไม่ต้องรอนะครับนี่สิ้นสุดการรอคอยนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะนี่นะครับร้อยเนื้ออวนตรงกลางให้ติดกันนะครับนั่นชุนเอ้ยไม่ใช่ชุน นะครับนั่นนะครับ นี่นะครับใช้ได้เบอร์6นะครับ นี่แข็งแรงแน่นอนนะครับ มาดูการมาดนะครับนี่นะครับนี่เขาเรียกว่าการมอบอวนนะครับ บางคนก็เรียกมาดอวนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับนะ อันนี้นะครับ4,500นะครับ จะได้ไปทั้งชุดนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่แค่เนื้ออวนนะครับนะ บางที่นะครับ4,500ได้แค่หมอนเดียวแต่ของผมนะครับ พิเศษราคาพิเศษนี่นะครับ4,500จัดไป1หมอนครึ่งนะครับ โอ้ยสวยจ้าบนะครับนี่ฝนจะตกแล้วด้วย